My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผมสำหรับทางเข้ากลุ่มวิเคราะห์ของเราและโปรโมชั่นดีๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้คู่ที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกบราซิลซีเรียเอระหว่างแอตเลติโกมิเนโรพบกับฟลาเมงโกความพร้อมเจ้าบ้านฟอร์มฝืดไม่ชนะมาสี่นัดติดส่วนทางด้านทีมเยือนหลังจากสะดุดมาสามนัดติดนัดล่าสุดสามารถปลดล็อกด้วยการเอาชนะทีมท้ายตารางมาได้สองต่อศูนย์ส่วน Head to Head ของสองทีมนี้เวลาพบกันเล่นในบ้านแอตเลติโกสามนัดหลังเป็นแอตเลติโกเก็บชัยชนะไปถึงสามนัดสำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับฟลาเมงโกฟอร์มยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้เกมเยือนสองนัดล่าสุดแพ้สองนัดติดผิดกับฝั่งแอตเลติโกที่เก็บชัยชนะไปถึงสามนัดจากห้านัดหลังสุดในบ้านเหรียญราคาวันนี้เปิดมาที่แอตเลติโกต่ออยู่ปอปอวันนี้ขอเลือกเชียร์กับเจ้าบ้านเปิดบ้านเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับขอบคุณครับ
Lately, your call go crazy.